สงครามที่มันยาวนานที่สุดในโลกมันจะยาวนานสักแค่ไหน และสงครามที่มันน่าอับอายขายขี้หน้ามวลมนุษยชาติมันจะอับอายสักเพียงใด ประเทศไหนเป็นผู้เริ่ม
มันช่างน่าอายน่าอาย
เรามาหนีจากเรื่องที่น่าปวดหัวมาผ่อนคลายกันบ้างกับเรื่องราวสุดฮาของสงครามที่เรียกได้ว่าแบบนี้ก็ได้แหละครับลูกพี่และเรื่องเล่าของสงครามเหล่านี้มันจะฮายังไงไปดูกันเลยดีกว่ากับ2สงครามที่น่าอับอายขายขี้หน้าที่คุณยังไม่รู้เรียกได้ว่าแบบนี้ก็ได้แหละครับลูกพี่จะมีสงครามอะไรกันบ้างไปหาคำตอบกันก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. สงคราม 335 ปี สงครามที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลก สงคราม 335 ปี เป็นสงครามระหว่างประเทศเนเธอร์แลนด์กับกลุ่มกษัตริย์นิยมเก่าของประเทศอังกฤษที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี 1651 ถึงแม้ว่าประเทศเนเธอร์แลนด์จะมีกองกำลังที่แข็งแกร่งแต่ก็มักจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับกลุ่มอื่นๆอยู่เสมอแต่สงคราม 335 ปีนี้เกิดขึ้นจากผลพวงของสงครามกลางเมืองในอังกฤษที่รบกันมากว่า 9 ปีตั้งแต่ปี 1642 ถึง 1651 ในตอนนั้นประเทศอังกฤษแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายกษัตริย์นิยมนำโดยคิงชาลส์ที่ 2 และกลุ่มฝ่ายรัฐสภานำโดยโอลิเวอร์ คอมเวลล์ในตอนนั้นกลุ่มรัฐสภาชนะสงครามปราบปรามกลุ่มกษัตริย์นิยมในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เกือบทั้งหมดทำให้ได้ครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศอังกฤษและกลุ่มฝักใฝ่ระบบกษัตริย์ส่วนใหญ่ก็จะอพยพไปอยู่ที่หมู่เกาะซิลีภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษ ตัดภาพมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ถึงแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะเป็นพันธมิตรของอังกฤษมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงที่อังกฤษทำสงครามกับสเปนกับสงคราม 80 ปีที่ฝ่ายสเปนส่งกองเรือหนุนบุกอังกฤษในสมัยของพระนางอลิซาเบธที่ 1 แต่สงครามกลางเมืองที่อังกฤษคราวนี้ฝ่ายเนเธอร์แลนด์ได้สนับสนุนรัฐสภาของคอมเวล และในวันที่ 30 มิถุนายนปี 1651 กองเรือชาวดัชนำโดยนายพลมาร์ติน ทรม ออกเดินเรือไปยังหมู่เกาะเซลลี่หมู่เกาะที่ฝักใฝ่ระบบกษัตริย์ของอังกฤษได้อพยพมา และทางเนเธอร์แลนด์ก็เริ่มประกาศสงครามเกิดขึ้นโดยมีเงื่อนไขเดียวนั้นก็คือให้ฝ่ายกษัตริย์นิยมที่อยู่ที่นี่ยินยอมแต่โดยดีและต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามหลังมีเรือของชาวดัชถูกโจมตีทำลาย พอได้ยินแบบนั้นแล้วฝ่ายกษัตริย์นิยมของอังกฤษก็ได้ยอมจำนนแต่โดยดีเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเรียกได้ว่าการประกาศสงครามในครั้งนี้ไม่มีการนองเลือดไม่มีการใช้กระสุนปืนอ้าวแล้วทำไมสงครามนี้มันถึงได้ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ก็เนื่องจากสงครามนี้ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาแต่อย่างใด กลายเป็นว่าชาวดัชก็ลืมประกาศยุติสงครามภายหลัง เพราะอีกฝ่ายยอมแพ้แต่โดยดีทำให้สงครามนี้ดำเนินการมาเรื่อยๆนับหลายๆปี ที่ไม่มีใครรับรู้และไม่มีใครสนใจ จนกระทั่งในปี 1985 นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษอย่างรอย ดันแคนได้เกิดเอะใจว่า เอ๊ะ ใบประกาศยุติสงครามมันอยู่ไหนกัน ลอยก็ได้เริ่มต้นค้นหาข้อมูลอย่างจริงจังเกี่ยวกับสงครามในครั้งนี้ทำให้เขาได้ทราบว่าสงครามนี้ยังดำเนินการอยู่ ไม่มีการประกาศยุติสงครามแต่อย่างใด พอเขาเริ่มค้นหาก็ได้ส่งจดหมายไปยังสถานทูตของเนเธอร์แลนด์ในสหรัฐอาณาจักร เพื่อให้ท่านทูตมาลงนามสนธิสัญญาสงบศึกเรียกได้ว่าสงครามในครั้งนี้มันก็ปาไปกว่า 335 ปี จนกระทั่งในวันที่ 17 เมษายนปี 1986 ก็คือวันสิ้นสุดของสงครามนั่นเองแม่แบบนี้ก็ได้แล้วครับลูกพี่ ประกาศสงครามแต่ก็เอ๊ะลืมไปลืมประกาศปิด โธ่ก็เลยกลายเป็นสงครามที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนั่นเอง 2. The Emu War สงครามระหว่างมนุษย์กับนกยักษ์ สงครามในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องตลก แต่มันก็เป็นเรื่องเป็นราว เป็นสงครามจริงๆจังๆ ที่ทำให้ประเทศออสเตรเลียอับอายขายขี้หน้าชาวโลกมาแล้วแหละเพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยมีมวลมนุษยชาติ สู้กับนกอีมู สิ่งที่พีคนั่นก็คือ สงครามในครั้งนี้ นกอีมูได้เป็นฝ่ายชัยชนะ ส่วนมนุษย์เราก็คือ ยอมจำนนนั่นเอง และเหตุใดทำไมนกอีมูถึงชนะมนุษย์ได้ โดยสงครามในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียในปี 1932 ในเวลานั้นเป็นเวลาหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงในระยะหนึ่ง เหล่าทหารออสเตรเลียที่ไปรบก็ทยอยกลับมา หลังจากมีนักรบทหารผ่านศึกตกงานเป็นจำนวนมาก รัฐบาลออสเตรเลียจึงจัดพื้นที่ให้กับเหล่าทหารเหล่านั้น โดยเป็นการทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพต่อไป แต่ในครั้งนั้นรัฐบาลได้บุกเบิกพื้นที่ออสเตรเลียตะวันตกให้กับเหล่าทหาร แต่กลับพบปัญหานั้นก็คือเจ้านกอีมูเจ้าถิ่น โดยนกอีมูเป็นนกขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายนกกระจอกเทศ วิ่งเร็วมากๆ โดยมันสามารถวิ่งเร็วสูงสุดถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนกอีมูตัวเต็มวัยก็สูงถึง 2 เมตร เรียกได้ว่าสูงกว่ามนุษย์เลยทีเดียว โดยมันจะมีนิสัยหากินแบบเป็นฝูง มีแหล่งอาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกของออสเตรเลีย และมันก็มีจำนวนประชากรกว่าหมื่นๆตัว หรืออาจจะถึงแสนตัวเลยก็ว่าได้ เป็นนกเจ้าถิ่นนะ ปัญหามันเริ่มต้นก็คือ เมื่อเหล่าทหารเข้าไปทำการเกษตร เพื่อหาเลี้ยงชีพของตน แต่ปลูกเท่าไหร่เจ้านกอีมูก็พากันมากินพืชผลทางการเกษตรจนเสียหาย ทุกรอบปลูกแล้วปลูกเล่านกอีมูก็บอกว่ามาเล่ามากินบุฟเฟ่กันนางเหล่านกอีมูก็แห่กันมากินจนพืชผลเสียหายไปหมด เมื่อเป็นเช่นนี้หลายครั้งแล้วหลายครั้งเล่า เหล่าทหารของออสเตรเลียจึงได้เรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าหาพื้นที่อะไรก็ไม่รู้มาให้ประกอบอาชีพ เพราะถูกนกอีมูรบกวนตลอด รัฐบาลจึงได้บุกเบิกพื้นที่ทำกินใหม่ในบริเวณใกล้เคียง แต่รอบนี้ก็ไม่พ้นอยู่ดี ก็เป็นบุฟเฟ่ของนกอีมูไป ปัญหาเริ่มรุนแรงขึ้น ทหารเริ่มออกมาเรียกร้อง จนทำให้เซอร์จอห์น เพียร์ส รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในยุคนั้นที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้ เขาจึงตัดสินใจลงนามในใบสั่งประกาศสงครามกับนกอีมูทันที โดยสั่งให้นายพลเมเลดิกกับกองกำลังทหารกว่า 12 นาย พร้อมอาวุธครบมือ ไม่ว่าจะเป็นปืนกล 2 กระบอกรวมไปถึงกระสุนมากกว่า 10,000 นัดไปลงพื้นที่ทันที และปืนกลที่ว่ามันคือปืนกลเลวิส เป็นอาวุธที่เลื่องชื่อในสงครามโลกครั้งที่ 1 เพราะมันมีอานุภาพที่ร้ายแรง พลังการทำลายล้างสูง สามารถกำจัดข้าศึกได้หลายคนมากๆ แต่พอมันใช้กับกองทัพอีมูเท่านั้นแหละ รู้เรื่องเลย ฝูงนกอีมูขนาดใหญ่เต็มทุ่งนา กับหน่วยของผู้พันเมเลดิกก็ตั้งปืนกลบรรจุกระสุน พร้อมเปิดฉากยิงกับนกอีมู สรุปสุดท้ายก็ได้สังหารนกอีมูไปกว่า 200-300 ตัว แต่ผลที่ได้กลับมานั้นก็คือ พวกเขาต้องประหลาดใจเป็นอย่างมากกับการกระจายตัวเป็นกลุ่มเล็กๆของนกอีมู และการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วทำให้มันสามารถหลบกระสุนปืนได้ เรียกได้ว่าในการเปิดศึกในการโจมตีในครั้งแรก เป็นที่ล้มเหลวเป็นอย่างมาก ถัดมาในวันที่ 2 ฝ่ายทหารได้ทำการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ เนื่องจากไม่สามารถทำอะไรนกอีมูเหล่านั้นได้ กลยุทธ์ที่ใช้ในครั้งนี้นั้นก็คือการซุ่มโจมตี โดยหน่วยทหารได้คืบคลานเข้าไปในบริเวณสวนของชาวนา และหลอกให้นกอีมูเข้ามากินพืชผลผลิต จากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการยิงระดมใส่นกอีมู แต่ทว่าไอ้ปืนกลที่ดีที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็เกิดอาการขัดข้องไปหนึ่งลำ และในวันที่ 2 ก็สามารถกำจัดนกอีมูไปได้เพียงแค่ 10 กว่าตัว เหล่าทหารก็ได้กลับมานั่งคิดว่า เอ๊ะ นกอีมูมันไม่ได้โง่อย่างที่คิด ในหนึ่งฝูง นกอีมูมันก็จะมีหัวหน้าของมันอยู่ ซึ่งมันจะเป็นนกอีมูตัวใหญ่มหึมา โดยจ่าฝูงนกอีมูจะคอยสังเกตการณ์ให้ตัวอื่นๆ ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มันก็จะส่งสัญญาณไปให้นกอีมูตัวอื่นๆ จากนั้นมันก็จะพากันวิ่งแตกกระจาย อีกกลยุทธ์หนึ่งที่กองทัพออสเตรเลียได้ใช้จัดการกับเหล่านกอีมูนั้นก็คือ การใช้รถกระบะติดปืนกล แล้วขับไล่ยิงนกอีมู มันฟังดูน่าจะ work ถูกไหม แต่แผนนี้กลับพังไม่เป็นท่า เพราะความเร็ว step การวิ่งซิกแซกของนกอีมูทำให้เหล่าทหารยิงพลาดกันระหน่ำเสียอาวุธไปเปล่าๆ ด้วยภูมิประเทศที่เป็นผิวขรุขระทำให้การยิงนกอีมูเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แผนนี้จึงล้มเหลวอีกแล้วแหละเรียกได้ว่าสงครามนี้มันยืดเยื้อไปมากกว่า 40 วัน หน่วยทหารได้สูญเสียปืน1กระบอก ส่วนกระสุนก็หมดไปกว่าหมื่นนัด แต่ก็ยังไม่สามารถกำจัดนกอีมูได้ และไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในสภาออสเตรเลีย โดยวุฒิสมาชิกเจมส์ดัน ได้ต่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเซอร์จอห์นเฟียสว่าท่านบ้าไปแล้วหรอที่ไปประกาศศึกกับสงครามนกอีมู ที่เป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษอะไรเลย ในครั้งนี้วุฒิสภาก็ได้ให้ความคิดเห็นว่า ควรไปประกาศยุติสงครามซะ สุดท้ายในวันที่ 10 ธันวาคมปี 1932 เซอร์เจมส์เฟียสก็ได้ลงนามประกาศยุติสงคราม เหล่าทหารจำเป็นต้องถอนทัพกลับมา เพราะภารกิจล้มเหลวไม่เป็นท่า มีการอพยพชาวไร่ชาวนาให้ออกจากพื้นที่นั้น สุดท้ายก็ย้ายไปหาทำกินที่อื่น เหล่านกอีมูก็สามารถครอบครองพื้นที่ของตัวเองได้ เรียกได้ว่าเก่งจริงๆ สุดยอดจริงๆ เป็นชัยชนะที่ใสสะอาดของนกอีมูเลยก็ว่าได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe SPY ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ